ทำไมเวลาที่เราตั้งค่าปุ่มกดน้ำกาแฟต่างๆเนี่ยค่ะแต่น้ำกาแฟออกมาไม่เหมือนเดิมคะ สวัสดีค่ะ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาตอบคำถามนะคะเหมือนเดิมค่ะคำถามเดิมก็คือว่าทำไมเวลาที่เราตั้งค่าปุ่มกดน้ำกาแฟต่างๆเนี่ยค่ะทำไมเราตั้งค่าแล้วอะค่ะแต่น้ำกาแฟออกมาไม่เหมือนเดิมคะเมื่อวานตั้งค่าไว้หรือว่าตั้งค่าตอนได้เครื่องมาแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาน้ำกาแฟเริ่มเพี้ยนและเริ่มไม่เหมือนเดิมมันเกิดอะไรขึ้นได้นะคะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยก็บอกเหตุผลหนึ่งไปแล้วนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของปริมาณกาแฟที่เราใส่ลงมาในบาสเกตค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยจะมาทดลองให้ดูค่ะว่าเหตุผลที่2ค่ะก็คือในเรื่องของการบดกาแฟนะคะผงกาแฟที่ไซส์ไม่เท่ากันเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ปุ่มที่เรากดเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากตอนนี้นะคะอย่างถ้าตอนนี้ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเน่จะดูเบอร์บดจากตรงนี้แล้วกันนะคะตรงเลข2ค่ะถ้าตรงนี้เลข2เนี่ยเบอร์บดเราอยู่ประมาณเลข7ตรงนี้นะคะนี่นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเน่ก็จะใส่กาแฟค่ะตอนนี้เบอร์บดเราอยู่ที่เลข7นะคะเราจะใส่กาแฟลงมา 8.5 วินาทีค่ะ ลงน้ำหนักด้วยแรงที่เราแบบเคยชินสบายๆนะคะ ไล่น้ำทุกครั้งใส่ด้ามชงค่ะเดี๋ยวเน่จะกดปุ่ม2นะคะ เดี๋ยวดูค่ะว่าเราได้น้ำกาแฟออกมาเท่าไหร่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเราดูค่ะน้ำกาแฟของเราจะออกมาอยู่ประมาณ2กว่าๆนะคะแต่ว่าใต้ขีดนี้นะคะใต้ขีดตรงนี้นะให้เราเห็นอันนี้แสดงว่าถ้าเบอร์บดที่เบอร์7นะคะเราจะได้น้ำกาแฟมาแบบนี้ค่ะเท่านี้นะคะในปุ่มเบอร์2นะคะทีนี้เดี๋ยวนี้จะมาปรับบดดูค่ะเดี๋ยวเราจะลองปรับให้หยาบขึ้นนะคะก็จะต้องหมุนมาทางคอสนะคะเอาตรงขีด2นี่นะคะเป็นตัวกำหนดทีนี้เนี่ยจะปรับมาอยู่ที่สักเบอร์8แล้วกันค่ะ ตอนนี้7นะ ตอนนี้เราคลายมาอยู่ที่ประมาณเบอร์8เอา9ดีกว่าเนี่ยจะปรับมาสักประมาณเบอร์9นะคะเราจะได้เห็นความหยาบที่ต่างกันนิดนึงโอเคประมาณนี้ค่ะแสดงว่าตอนนี้เฟืองกาแฟเฟืองบดกาแฟของเราเนี่ยค่ะก็คือเกิดการห่างกันขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะได้ผงกาแฟที่หยาบขึ้น ทุกครั้งเวลาที่เราปรับเบอร์บดนะคะอย่าลืมไล่กาแฟทิ้ง1แก้วก่อนค่ะ ณตอนนี้นะคะก็ เบอร์บดที่หยาบขึ้นกาแฟของเราก็เลยจะดูเหมือนแบบเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าผงกาแฟหยาบขึ้นด้วยเวลา 8.5 วินาทีเท่าเดิม กดเลข2เหมือนเดิมค่ะกดเบอร์2เหมือนเดิมนะคะ พอกาแฟเราหยาบขึ้นค่ะน้ำกาแฟเราก็จะไหลเร็วขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาดูกาแฟกันค่ะว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าหากว่าเราดูเปรียบเทียบกันจริงๆเอาจากขีดตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าพอกาแฟเราหยาบขึ้นนะคะน้ำมันจะไหลผ่านกาแฟได้ง่ายขึ้นนะคะเกิดการดูดซับน้อยลงเพราะฉะนั้นน้ำปริมาณของน้ำก็เลยออกมาได้เยอะมากขึ้นค่ะเห็นไหมคะก็ตอนนี้เลยขีดเห็นไหมคะแก้วแรกใต้ขีดแก้ว2บนขีดนั่นแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าเบอร์บดกาแฟเนี่ยค่ะก็ไปมีผลกับตัวน้ำที่จะไหลออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองบดละเอียดกันดูค่ะลองดูนะ เราก็จากเมื่อกี้นี้อยู่ที่7ใช่ไหมคะเดี๋ยวคราวนี้เน่จะหมุนไปสัก6แล้วกันค่ะให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึง เอาเลข2นะคะเป็นตัวเป็นเกณฑ์ เพราะว่าถ้าไปเลข5เลยเดี๋ยวกลัวว่าจะละเอียดเกินไปพอเราปรับเฟืองบดแล้วค่ะเราก็ ไล่ทิ้ง1แก้วนะคะ อย่าลืมนะคะหลังปรับเฟืองทุกครั้งไล่กาแฟทิ้งด้วยค่ะ กดปุ่ม2เหมือนเดิมค่ะ พอเวลาที่กาแฟเราละเอียดขึ้นนะคะน้ำกาแฟก็จะไหลช้าลงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เรียบร้อยนะคะเรามาดูค่ะตอนนี้น้ำกาแฟเป็นไงบ้างคะ ก็ เตี้ยลงไปอีกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราบดละเอียดขึ้นนะคะ ตัวผงกาแฟที่มันละเอียดเนี่ยน้ำกว่าจะผ่านลงมาก็เกิดการเรียกว่าโดนดูดซึมจากกาแฟเข้าไปนะคะก็ผ่านลงมาได้น้อยค่ะเห็นไหมคะว่า3แก้วนี้เดี๋ยวเน่เรียงตามความละเอียดนะคะ อันนี้หยาบสุด อันนี้ ละเอียดสุดอยู่ข้างหน้า เราจะเห็นเลยว่าน้ำกาแฟ3แก้วไม่เท่ากันถ้าเราสังเกตจากขีดตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะขีดตรงครึ่งคัพตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะไม่เท่ากันเลยสักแก้วหนึ่งน้อยกลางมากอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะจากที่เน่มาแชร์ให้ดูวันนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่ง คำตอบนะคะว่าทำไมเวลาที่เราตั้งค่าปุ่มเอาไว้แล้วเนี่ยทำไมชงแล้วเนี่ยน้ำกาแฟได้ไม่เห็นเหมือนตอนที่เราตั้งค่าครั้งแรกเลยนะคะเห็นไหมคะว่าปัจจัยที่2ค่ะที่ทำให้กาแฟของเราเนี่ยออกมาน้ำไม่เท่าเดิมนะคะมาอีกข้อหนึ่งแล้วค่ะก็คือเรื่องของการบดกาแฟนะคะในคลิปที่แล้วค่ะตอนหนึ่งเนี่ยเน่บอกไปแล้วนะในเรื่องของปริมาณกาแฟใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็คือในเรื่องของการบดกาแฟค่ะบอกแล้วนะคะพูดอีกทีหนึ่งก็คือเครื่องเขาจำค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาจะต้องปล่อยน้ำออกมาเท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเขาจำไว้ว่าเขาจะต้องดึงน้ำ3ออนเนี่ยเขาก็จะเครื่องเขาก็จะปล่อยเท่าเดิมเนี่ยแหละค่ะคือ3ออนเราก็จะต้องเข้าใจนะคะว่าเฮ้ยตอนแรกเลยเนี่ยเราตั้งเอาไว้3ออนซึ่งพอผ่านผงกาแฟลงมาแล้วมันจะเหลือ2ออนเนี่ยทำไมครั้งต่อไปปุ่มก็เหมือนเดิมนะคะแต่ทำไมกาแฟน้ำกาแฟออกมาไม่เท่าเดิมแล้วกลายเป็น2ออนครึ่งบ้าง2ออนไม่ถึง2ออนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เห็นไหมคะว่าเรื่องของการบดกาแฟก็สำคัญค่ะการที่ผงกาแฟดูดซึมน้ำที่ผ่าน3ออนลงมาเนี่ยลงมาถึงแก้วเราเนี่ยค่ะถ้าละเอียดมันก็ ดูดซึมได้เยอะถูกไหมคะถ้ามันหยาบน้ำก็ไหลเร็วก็ดูดซึมน้อยมันก็กลายเป็นว่าน้ำก็ไหลลงมาเยอะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะ2ข้อแล้วนะคะในเรื่องของการบดกาแฟค่ะจะบดหยาบบดละเอียดหรือในเรื่องของปริมาณกาแฟค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะจะมากจะน้อยมีผลกับน้ำที่ออกมาทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจเรื่องของกาแฟนะคะว่า1กาแฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยแต่ละวันเขาก็ไม่เหมือนเดิมนะคะบดกาแฟเบอร์เดิมผงกาแฟอาจจะได้ไม่เท่าเดิมก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันกาแฟอะไรก็แล้วแต่ค่ะในการที่เขามาช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำเวลาที่น้ำผ่านผงกาแฟลงมามันก็ไปมีผลกับน้ำกาแฟทั้งหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่เข้าใจเขานะคะแล้วก็ค่อยๆปรับเอาค่ะวันนี้กาแฟของเรายังได้เท่าเดิมอยู่หรือเปล่าแบบนี้นะคะถ้าไม่ได้เราก็ลองค่อยๆปรับดูค่ะว่าอ้าวเราจะปรับเครื่องใหม่หรือเราจะปรับผงกาแฟใหม่อะไรก็ลองหาวิธีของตัวเองดูนะคะอันนี้ค่ะก็คือมาตอบคำถามนะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่าทำไมตั้งค่าเครื่องแล้วน้ำกาแฟไหลออกมาไม่เหมือนเดิมนะคะก็น่าจะพอได้คำตอบได้ไอเดียนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหรืออยากจะมีคำถามอะไรอยากให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยค่ะ ช่วยกันกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาตอบคำถามค่ะว่าทำไมเราตั้งค่าเครื่องแล้วเนี่ยน้ำกาแฟออกมาไม่เห็นจะเท่ากันเลยก็น่าจะพอได้คำตอบนะคะขอบคุณมากที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ